สวัสดีครับประชาน้ำพองครับอันนี้ มาล่องวาวครับร่มดีครับ อันนี้เบอร์หกครับ ส่งปีกแหลมจักหน้อยครับพอเบิงพองามนะครับ ครับ คันธนูก็ ร้อยหกสิบเส้น ใบกับประมาณร้อยร้อยเส้นนะครับ สิมาล่องครับว่าสิเป็นจั่งใด เบิ่งลมแล้วครับพี่น้องเพิ่นแล้ว โอ้ยขันว่าบ่ขึ้นจักสิวางไหน เพิ่นไหนดวงหนึ่ง เบอร์ห้าครับ ปีกม่วนครับส่งปีกม่วน ปีกกว้างครับ อันนี้ใบสนูของคุณอนันต์ครับ ดังม่วนอยู่ครับ ดังม่วนครับ มีหลายเสียงหลายทำนองครับ สนใจติดต่อเราได้ครับ หาสิลองนะครับพี่น้องวันนี้ ปีกแหลมสิเป็นจั่งใดครับ ปรับปรุงไหมครับตัวนี้ ถ้าเบิ่งนะครับ เอาแล้วปีกแหลม ซัดขึ้นโอ้ ซัดขึ้นแห้งก็ปีกม้วนนี่ครับ ซัดขึ้นปานบั้งไฟแสนหมดแล้วครับนี่ ปีกแหลมนี่ โอ้ ปีกแหลมนี่มาสำหรับว่าวพุ่งอีหลีครับ พุ่งขึ้นเลยครับ เชือกบาดมือเลย เบอร์หกครับปีกแหลม คนละศาสตร์วิศวกรรมบ่คือกันครับปีกม้วนกับปีกแหลม สรุปเลยครับง่ายๆ ซัดขึ้นโพดแล้วครับ เบิ่งโลดครับยามมันถืกลมพู้นแล้วมันซัดขึ้น มีข้อแตกต่างกันอยู่ครับ แต่ว่าสิบ่อยู่ลมดีคือจั่ง ปีกกว้างปีกม้วนนะครับ เห็นบ่ครับ พอพื้นซัดนี่ซัดคักโพด เบอร์หกครับเบอร์หก ขึ้นสั้นแล้ว ไม่สิปล่อยเชือกแล้วครับบัดนี้ สายงาม บ่กล้าหมุนดอก